พูดคุยกันนะครับตอนนี้อยู่กับสายเราเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับท่านรองผู้กำกับโจ้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่จุ้ยพี่ดำครับครับผม
ครับแม่ก็กำลังเกริ่นในเรื่องของการประชุมวันนี้นะถือว่าเป็นการเรียกประชุมหลังจากที่มีการ
ครับ
ยื่นหนังสือนะครับแล้วก็การเดินทางไปของทางท่านรองผู้กำกับโจ้กับทีมงานนะครับที่ไปยื่นหนังสือต่อทางคณะกรรมาธิการด้วย
ครับ
สอบถามพูดถึงวันนี้หน่อยบรรยากาศการเข้าประชุมวันนี้เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีครับไม่ได้มีอุปสรรคอะไรครับเพราะว่า อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทาง นายกสมาคมครับคุณธนาชัยประสิทธิ์ที่ท่านก็ได้เมตตาบรรจุวาระแล้วก็ได้นำเรื่องนี้มาถกกันในที่ประชุมครับแล้วก็ จนได้มีการ ลงความเห็น พร้อมกันว่าก็ควรจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับในเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่า
ครับ
อย่างที่ทราบเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมาทางผมคณะก็ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดในนักกีฬาในอดีตและปัจจุบันนะครับ
ครับ
การร้องเรียนนี้ผ่านมา 22 วันเนี่ยวันนี้ก็ได้เป็นวาระประชุมประจำเดือนเนี่ย ก็ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาแล้วนะครับแล้วก็ได้วันนี้ก็ได้มีจัดการจัดตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับที่มีความคืบหน้าครับ
ก็ถ้าเกิดบรรยากาศก็ร่มรื่นนะเอาคือว่าต้องบอกร่มรื่นและร่มเย็นแล้วก็ได้รับความเมตตาจากทางท่านนายกสมาคมคุณธนาชัยประสิทธิ์
ครับครับผม
นะครับ
ครับครับครับผมครับ
ซึ่ง ในที่ประชุมครับมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเนี่ยอยากทราบว่าคณะกรรมการที่มอบหมายให้ ตรวจสอบเรื่องของการหักหัวคิวนักกีฬาเนี่ยนะครับมอบหมายให้ใครครับท่าน
ครับ ก็มีทางท่านดร.สมพงศ์ครับ
อ๋อ
ที่เป็นประธานแล้วก็มีท่าน
ดร. สมพงษ์ชาตวิถีท่านอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะ
ใช่ครับ มีครับ ใช่ครับแล้วก็มีคุณ
ครับผม
สุพจน์ตุ้มประชานะครับที่เป็นตัวแทน
อ๋อครับ
ครับแล้วก็เป็น ท่านคุณนพชัยวุฒิกมลชัยครับที่เป็นอดีตเลขาธิการสมาคม
ครับ ครับ
ครับก็ท่านก็มาเป็นที่ปรึกษาด้วยครับแล้วก็มีอีก3ท่านครับผม
อืม
ครับก็ในที่ประชุมวันนี้นอกจากได้ตั้งคณะกรรมการก็ได้มีผู้ใหญ่เข้ามาร่วม ร่วมประชุมกันหลายท่านนะครับเพราะว่าใช่ครับเพราะว่านี้นอกจากหนึ่งใน
ประชุมหลายท่าน ครับ
ทั้งหมด 19 กรรมการบริหารนะครับรวมถึงท่านนายกด้วยเนี่ยก็จะมีที่ปรึกษาสมาคมตะกร้อด้วยนะครับที่เข้ามาก็มีผู้ใหญ่ที่มาให้ทัศนะและมาให้ความคิดเห็นที่ดีครับอย่างเช่น คุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับ
ครับ
ท่านก็อยู่ในวงการมานานแล้วก็ท่านก็เป็นรอง
รองประธาน
ประธาน
คณะกรรมการปิด
กรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วยใช่ครับก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่
ครับ
ในบ้านในเมืองเราในเรื่องของกีฬาครับ ทุกท่าน คงจะรู้จักชื่อแล้วก็หน้าท่านเป็นอย่างดีเพราะท่านก็อยู่วงการมานานแล้ว
ครับ
ท่านก็ให้ทัศนะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับในการที่ผมและทีมงานเนี่ยได้มาเปิดประเด็นนี้เพราะว่า มันเป็นประเด็นที่มีเหตุมีผลแล้วก็มีหลักฐานมีข้อเท็จจริงมานำเสนอที่ประชุมนะครับแล้วก็ท่านเองก็บอกว่าในอดีตเนี่ยท่านก็เป็นคนต่อสู้ให้นักกีฬามาตลอดเรื่องของการที่ เรื่องเงินรางวัลพวกนี้ครับ
ครับครับ
ก็อยากจะให้ไปตรงที่นักกีฬาซึ่งมันจะไม่ผ่านใครเลยนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ข้อครหาแบบนี้มันจะ
อืม
ได้จบลงนะครับแต่ว่าพอผ่านมาท่านก็บอกว่าท่านก็อุตส่าห์ทำมาให้แล้วนะครับในอดีต มีรูปแบบชัดเจน มีส่วนของสมาคม
ครับ
มีส่วนของนักกีฬามีส่วนของโค้ชที่จัดสรรไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
อืมครับ
ก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตามมาเนี่ย มันก็ท่านก็ไม่ค่อยจะ
อืมก็รู้สึกไม่ happy อืม
ดีใจหรือว่ารู้สึกแบบไม่ happy หรอกครับเพราะว่า
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ท่านพยายามทำมาตลอด
ใช่ครับ
ให้นักกีฬาได้ มีกำลังใจแล้วก็ทำผลงานให้เต็มที่อะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
ท่านก็ให้ทัศนะไว้ดีมากครับแล้วก็
ครับ
คิดว่ามันก็คงต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมในทุกๆฝ่ายด้วยครับครับ
อ่า ครับคือในเรื่องของการ ทำในเรื่องของเงินรางวัลนักกีฬาเนี่ยผมแจ้งทาง ท่านรองผู้กำกับโจ้แล้วก็ทางท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะเพราะจริงๆเนี่ย เรื่องนี้เขาทำมาตั้งแต่สมัยท่าน ทำควบคู่กับทางท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภในฐานะท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะสมัยนั้นและท่านก็
ครับ ครับครับ
ดูแลเรื่องของกีฬาตรงนี้อยู่นะครับก็ทำเรื่องตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนแบ่งนักกีฬาเนี่ยคือปกติเนี่ยมันจะจ่ายเข้าสมาคม แต่หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเงินรางวัลนักกีฬาที่ได้เนี่ยทุกบาททุกสตางค์จ่ายตรงถึงนักกีฬา นะครับและในส่วนของสมาคมเนี่ยจะได้เงิน
ครับ
30% ของ เงินเต็มของนักกีฬาสมมุติว่าได้ล้านหนึ่งสมาคมได้
ครับ
300,000 นอกจากนั้นโค้ช
ครับต้องครับ
ถ้าเป็นในประเภทบุคคลจะได้ 20% ส่วนที่โค้ชที่เป็นทีมจะได้ไม่เกิน 10% ซึ่งเนี่ยมันก็ชัดเจนอย่างที่ทางรองผู้กำกับโจ้
ครับครับ
บอกกันนะแต่ว่าอันนี้คือกำลังจะอธิบายด้วยความเข้าใจให้กับผู้ชมบางคนที่อาจจะแบบไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมมันถึงจะต้องมีการหักเงินซึ่งไอการหักเงินหักหัวคิวครั้งนี้มันเสริมเนื่องมาถึงจนถึงชุดของเอเชียนเกมด้วยมันเลย
ครับ ครับ ครับ
มีอะไรที่มันจะต้องหาข้อเท็จจริงนะครับซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับจาก การที่ผมได้ทราบข่าวเพราะว่าเนื่องจากว่า เขาไม่ให้พี่น้องสื่อมวลชนเราเนี่ยเข้าไปเก็บข้อมูลนะเพราะว่าให้ทำเนี่ยภาพที่เรามาได้หนึ่งคือให้เวลาถ่ายแค่10
ใช่ครับ ใช่
นาทีอยากสอบถามนะครับว่าเรื่องของระเบียบการที่จะให้ ทำการหาข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยทางท่านนายกสมาคมหรือคณะกรรมการเนี่ยให้เวลากี่วันในการที่จะให้เรื่องตรงนี้มันยุติลงครับ
ครับก็ หลังจากที่ตั้งคณะกรรมการทั้งหมดมีประธานมีเลขา ในชุดนี้ก็เป็นเลขาธิการสมาคมฮะพลเรือโทบุญชิตท่านก็เป็นเลขาและกรรมการด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
หลังจากที่ กำหนดตัวบุคคลแต่ละท่านแล้วเนี่ยก็จะกำหนดเงื่อนไขของเวลาเนี่ยไม่เกิน30วันนะ
อืม
ก็อาจจะตรงกับการประชุมของสมาคมในเดือนหน้าซึ่งเรากำหนดไว้ทุกเดือน ในวันพุธที่4ของเดือนนะครับ
อืม ครับ
ก็คิดว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่เร็วแล้วก็ไม่นานจนเกินไป ก็จะได้ตอบสังคมได้ครับเบื้องต้น
ก็ คือถ้าพูด30 วันเนี่ยก็คือว่าไอ้เรื่องนี้อาจจะถูกปิดหรืออาจจะ ถูกการไต่สวนก็คือเดือนมกราคมปีหน้าถูกปะ ถ้ารับ30 วัน
ก็ผมคิดว่าถ้าตาม30วันก็ไม่น่าเกินปีใหม่ครับ
อืม
ซึ่งถ้าได้การรวบรวมข้อมูลการสอบ
คือ
อะไรต่างๆเนี่ยเรียกนักกีฬาเรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง มาสอบถาม
ครับ
ข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยนะครับผมเชื่อว่ามันก็คงจะไม่ได้ถึง30วันก็ได้นะครับ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าทางเรามีข้อมูล
อ๋อคือถ้าจบเร็วก็มาสรุปเร็ว
มากน้อย ก็คิดว่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันอยู่ที่การรวบรวม
อืม
พยานหลักฐานทั้งหมดซึ่งตอนนี้ข้อมูลของผมอยู่ในมือเนี่ยก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
หลังจากที่ <coughs> ได้คุยกับพี่ๆน้องๆก็มี น้องๆนักกีฬาทั้งอดีตนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าบางท
อืม ครับ
ีข้อมูลที่สู้กันในโซเชียลเนี่ยก็สู้กันในเรื่องของการที่เขาเนี่ย บอกว่ามันเป็นน้ำใจนะครับมันเป็นน้ำใจตรงนั้นไม่ว่านะฮะที่น้ำใจนักกีฬาจะให้กันเนี่ยผมไม่ได้ว่าหรอกแต่ว่าบางทีเนี่ยมันต้องดูข้อเท็จจริงดูความเป็นจริงว่ามัน make sense ไหมว่าน้ำใจเนี่ยมันออก จากเงินกระเป๋านักกีฬาไปเป็นล้านเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืมครับ
ก็ต้องมาดูกันว่าความเหมาะสมครับผมครับ
ครับ
ครับท่านรองครับนิดหนึ่ง วันนี้ได้คุยถึงเรื่องเฉพาะเอเชียนเกมครั้งนี้หรือว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่นิตินัดดาแก้วคำสายธิดาวันดาวสกุลแล้วก็ทางด้านของน้องปูดำพิกุลสีดำร่วมด้วยไหมหรือว่าเฉพาะครั้งนี้ที่คุยกันวันนี้
ครับจริงๆจริงๆท่านนายกก็อยากให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับซึ่งผมก็มองว่าก็โอเคครับเราก็ไล่จากปัจจุบันก่อนเพราะว่า
อืม ครับ อ่า
เอเชียนเกมที่หางโจวเกมล่าสุดเนี่ยมันก็มีข้อมูลที่
ครับที่จีนอ่าฮะ
ผมว่าเป็นข้อมูลที่เพียงพออย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับครับ
เพียงพอแล้วก็ ส่วนอดีตเนี่ยมันผมว่าไว้ประกอบกันนะครับเพราะว่าจริงๆมันต้องเอาข้อมูลอดีตมาดูตั้งแต่สมัยผมนะผมได้พูดเรื่องตัวเองเลยเล่าเรื่องตัวเองฟังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้โกหกไม่ได้เช็คขึ้นเลยนะครับแล้วผมก็คุยกับทุกคนว่าการที่ทุกคนมาให้ข้อมูล
ครับ
ก็อยากให้มันคุณข้อมูลที่เป็นจริงตามจริงนะครับไม่ต้องเมคไม่ต้องทำอะไรให้มันดูยิ่งใหญ่หรือว่าดูเข้าข้างใครทั้งนั้นเอาความจริงมาพูดกันคุณพูด10 ครั้งก็ต้องให้มันเหมือนกัน10 ครั้งนั่นคือความจริงนะครับ
อืม ครับ
เพราะนั้นผมเชื่อว่ามันก็ข้อมูลในอดีตก็เป็นจะประกอบกับปัจจุบันเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีบทสรุปของมันครับ
อ่ะอย่างนั้นก็อย่างนิตินดาแก้วคำสายธิดาวันดาวสกุลที่พูดออกมาเรื่องเงินในเอเชียนเกมเมื่อปี
อืม
ครับ
2010 พอพูดปุ๊บหายตัวหลุดไปเลยไม่ติดทีมชาติ
ครับครับ ใช่ครับ
แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ชุดนี้เอเชียนเกมชุดนี้ออกมาพูดกลัวไหมว่าน้องจะติดจะหลุด
ครับ น้องอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกครับว่าน้องๆก็คงยังไม่ระบุชื่อหรอกครับถึงแม้ปัจจุบันที่ต้องให้ข้อมูลกับทาง ฝ่ายกรรมการที่เขาเป็นคนตรวจสอบก็คงต้องเรียกไปส่วนบุคคลนะครับก็อาจจะเป็นวิธีการของคณะกรรมการคณะนี้ว่าจะทำไงให้เซฟตัวน้องมากที่สุดครับ
ครับ อืมอืม
เพราะเชื่อว่าถ้าไม่มีอะไรที่ทำให้น้องกดดันแล้วเนี่ยผมว่าน้องๆทุกคนก็พูดหมดแล้วครับ ครับไม่มีใคร อยากจะเสียเงินไปที่มันเป็นสิทธิ์ของตัวเองหรอกนะครับมากเกินไปเพราะผมคุยกันแต่ละคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าบางส่วนที่แชร์นักกีฬากันเองเนี่ยเราเต็มใจให้อยู่แล้ว
ครับ
เหมือนรุ่นผมนะครับก็หารทั้งหมดเลยบางคนไม่เคยเล่นไม่ได้เล่นสักแมตช์ก็หารเท่ากันก็จบนะครับแต่ว่าไอ้เงินส่วนหนึ่งที่มันหายไปจากระบบ
อืมอืม ครับ
ที่อยู่ในวงนักกีฬาเนี่ยนะครับก็ต้องมีคำตอบออกว่ามันไปไหนมันไปไหนแล้วก็
อืมหายไปกับใคร อ่าอ่าอ่า
ส่วนนี้ผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนรู้ว่าไปไหนแต่ว่าอาจจะไม่รู้ละเอียดว่าไปที่ใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนก็คาใจกันหมดก็ถามไม่ได้ครับถ้าถามมันก็จะต้องโดนอะไรสักอย่างอาจจะอยู่ไม่เป็นสุขหรือว่าปีหน้าจะไม่มีรายชื่อไอ้นี่ก็ต้องอยู่ที่
อ่า อ่า
คณะกรรมการวันนี้ครับซึ่งแต่งตั้งทุกท่านผมเชื่อว่าทุกท่านมีความกดดัน เพราะนั้นต้องให้ละเอียดต้องยกความเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกันออกไปนะครับไม่ว่าใครจะรู้จักกับใครหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ผมว่าความถูกต้องที่เราต้องเซตใหม่เนี่ยมันควรจะต้องเริ่มต้น
ครับ อืม ครับ
แต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
อ่า และที่สำคัญต้องเริ่มต้นกับนายกสมาคมคนใหม่ด้วย
<laughs>
นะ
ครับครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวในช่วงแรกเดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองนะครับเดี๋ยวขอพักเบรกสักครู่นะครับท่านรองครับ
ครับผมครับครับ
อ่ะนะครับพักเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงสองครับ กลับมาคุยกันในช่วงสอนนะครับในช่วงของ Sport Tonight ครับยังอยู่กับทางท่านพันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบครับรองผู้กำกับนะครับสน.วังทองหลางครับในอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยครับก็เรายังพูดคุยในเรื่องของเงินนะครับที่มัน หายไปจากการหักหัวคิวของนักกีฬาตะกร้อนั่นเองนะครับซึ่งอยากถามทางท่าน รองโจ้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ใน ส่วนของทางรองโจ้เนี่ยที่นำเรื่องเนี่ยไปยื่นต่อทางคณะกรรมาธิการการกีฬาสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับ
อืม
นะครับทาง
ครับ
ฝั่งของคณะกรรมาธิการว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ว่ากรรมาธิการการกีฬาเนี่ย เราไม่ได้ไปร้องนะครับ แต่ว่าทางคณะทางประธานเนี่ยเป็นคนเชิญเราไป
อ๋อครับ
อ้าว
คือทราบเรื่องจากทางโซเชียลแล้วก็ที่เป็นประเด็นสังคมนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าช่วงที่ผมมาแถลงข่าวเนี่ยก็ถือว่ามีสื่อ หลายๆช่องครับ ก็ไปทำข่าวแล้วก็มันก็เป็น
มีการแพร่หลายออกไป
กว้างขวางใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ ก็มีทางเจ้าที่คณะนะครับ ติดต่อมาว่าทาง คณะกรรมาธิการกีฬาเนี่ยอยากจะทราบข้อเท็จจริง
ครับ
ก็เชิญผมไปนะครับ เชิญสมาคมตะกร้อไป แล้วก็เชิญการกีฬาแห่งประเทศไทยไปนะครับ วันนั้นที่ไปนำเสนอเนี่ยก็นำเสนอข้อเท็จจริงในข้อมูลที่เรามีในมือครับ แล้วก็
ครับ
เล่าเหตุการณ์ที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ว่าเรามีการเชื่อมต่อยังไงวิธีการที่นักกีฬาโดนกระทำมันมีอะไรบ้างนะครับ มันก็อาจจะ
อืมครับ
คล้ายๆกันแหละครับ แต่ว่าบางปีมันอาจจะแยบยลมากขึ้น หรือว่าวิธีการมากขึ้นนะครับ ก็ได้ไป present ประมาณ 50 นาทีครับอันนั้นก็ถือว่าก็เป็นเวทีหนึ่งที่ได้นำเสนอครับ
ครับ
แต่มติออกมาเนี่ยก็ ทางสมาคมนะครับ ก็ได้ส่งตัวแทนไปคือเป็นท่านเหรัญญิกท่านสมชายนะครับ
อืมครับ
ท่านสมชายก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการประชุมสมาคมตะกร้อมีมติยังไงก็เดี๋ยวคงไปนำเรียนที่กรรมาธิการอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ก็น่าจะจบอยู่ที่วันนี้ครับว่าสมาคมเรามีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบครับ
ครับ
เอาตอนนี้แล้วหลังจากผ่านไปแล้ววันนี้สบายใจแล้วยังมีห่วงอะไรอีกไหมสำหรับท่านรองโจ้
จริงๆจริงๆที่ห่วงเนี่ยครับผมไม่ได้ห่วงและไม่ได้กังวลอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าต้องการสิ่งที่เราร้องขอ มาแม้ในทั้งสมาคมนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านเมือง ผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วก็เรื่องมีผลกระทบคนหลายคนนะครับ สิ่งที่ผมเริ่มทำ ทุกอย่างมันมีแรงกระแทกมาผมเยอะมากนะครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าช่วงที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ผมใช้ความคิดเยอะมากนะครับ แล้วก็ มีอะไรที่มันมากระทบจิตใจกระทบความรู้สึกเยอะแยะ แต่ผมก็เชื่อว่าในสิ่งที่ทำเนี่ยก็ได้แต่มุ่งมั่นครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายท่านก็ให้กำลังใจ แล้วก็บอกว่าให้เดินแบบ ให้ อยากให้สังคมได้รู้นะครับว่า
อืม
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างนะครับเช่นวันนี้
ก็คือ
ทางตะกร้อก็ได้เปิดประเด็นไปแล้วนะครับว่ามีการตั้งกรรมการเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการที่จะ ทำให้องค์กรสมาคมตะกร้อเนี่ย เป็นองค์กรที่มีหลักธรรมาภิบาลนะครับทำอะไรมีความโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็
อืมอืม ครับ
มันเป็นองค์กรที่เป็นของวงการตะกร้อของแฟนกีฬาตะกร้อของคนไทยทั้งชาติที่เขามีความสุขกับเราแต่เขาก็ ยังสามารถ รู้ในสิ่งที่เขาอยากรู้ได้ครับอันนี้ตรงนี้สำคัญ
ก็
ครับ
พูดถึงผู้ใหญ่ครับท่านรองโจ้วันนี้ได้ข่าวว่าท่านชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ได้พูดอะไรและทำให้เราสบายใจบอกได้ไหมฮะ
ครับครับ ครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านชัยภักดิ์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาสมาคมผมเชื่อว่าทางคุณธนาชัยประสิทธิ์ผู้เป็นนายกเนี่ยก็ได้เลือกมาแล้วก็ท่านก็เป็นมีประสบการณ์ในวงการกีฬามายาวนานนะครับก็เรา ก็แอบกังวลเหมือนกันว่าท่านเข้ามาแล้วท่านจะดำเนินการยังไงแต่ดูทัศนะที่ท่านชี้แนะเนี่ยครับผมเชื่อว่าท่านก็สร้างกำลังใจแล้วก็เป็นแนวทางที่ชัดเจนครับผมว่านักกีฬาอย่างผมอยาก ฟังแบบนี้แล้วก็อยากได้แนวคิด mindset แบบนี้ครับท่านก็ชื่นชมนะครับในที่ประชุมก็ต้องกราบขอบคุณเพราะว่าไม่ได้คุยกับท่านเลยนะครับรู้จักท่านมานานไม่ได้คุยไม่ได้รู้จักกับท่านส่วนตัวนะครับแต่ว่าท่านก็ชื่นชมในทีมงานที่
ครับ
มีความกล้าในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาพูดเรื่องนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าท่านเองก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามผลักดันเรื่องขวัญกำลังใจนักกีฬาซึ่งเรื่องรางวัลเนี่ยมันเป็นเรื่องขวัญกำลังใจนะครับหลังจากนักกีฬาที่เขาได้รางวัลมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนรออยู่พ่อแม่พี่น้องเอาไว้ใช้ส่วนตัวไปเรียนหนังสือไปทำนู่นทำนี่นะครับทุกคนก็ผมว่ามีค่าใช้จ่ายหมดและนักกีฬาเนี่ยต้องบอกพื้นฐานครอบครัวไม่ได้มาจากคนที่พร้อม
ร่ำรวย ครับ
ใช่ครับบางคนเนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่าฐานะก็ยากจนนะครับก็ต่อสู้กันมาเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้
อืมอืม
ก็ท่านชัยภักดิ์พูดก็ได้ใจมากๆนะครับในท่านที่พูดชัดเจนในทุกคนได้ฟังพร้อมๆกันแล้วก็ท่านก็บอกว่า ในการที่ นักกีฬามารวมตัวกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้สมาคมก็ได้พิจารณาแล้วก็ได้ช่วยกันสร้างสมาคมและสร้างกำลังใจให้นักกีฬาได้มีกำลังใจมากขึ้นผมว่าถือว่า ก็เป็นขวัญกำลังใจที่ดีครับในวันนี้ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้เข้าไป ขอโทษทางท่านนายกสมาคมแล้วมีการพูดคุยกันก็
ครับ ครับผมใช่ครับครับ
มันก็เป็นรอยยิ้มแห่ง ความปลื้มปิตินะเพราะว่าพี่เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ว่ามีทุกอย่างมาคุยกันและที่สำคัญก็ยังทำงานด้วยกันไม่ใช่ว่าท่านบอกว่าโจ้ผมไม่พอใจคุณแล้วก็คุณออกมาเลยดีกว่าจากการเป็นคณะกรรมการบริหาร
ครับ ครับ ครับ
มันไม่เกิดแบบนี้แต่
ครับ
ใช่
สิ่งที่สำคัญคือว่าผู้ใหญ่ให้อภัยเด็ก
ใช่ครับ
เพราะว่าเด็กเข้ามาขอโทษเราก็ต้องให้ ตรงนั้น
ครับครับ
เหลือ1 นาทีสุดท้ายอยากให้โจ้ฝากอะไรสำหรับวงการกีฬาไทยในตอนนี้
ก็วันนี้ผมก็สบายใจหลายเรื่องนะครับ ที่ สมาคมได้มีการฟังแล้วก็ไปพิจารณาแล้วก็การที่ผมไปเข้าไปกราบขอโทษท่านคุณธนาชัยประสิทธิ์เนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่ผมทำมันอาจจะผิด เวลาไม่ถูกกาลเทศะบ้างนะครับแต่ว่าก็กราบเรียนท่านด้วยความเคารพรักเสมอมาครับว่าก็เป็นสิ่งที่ผมต้องทำเพราะผมเป็นอดีตนักกีฬานะครับแล้วก็นักกีฬาเขาก็มีข้อมูลมีอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเราปล่อยไปเพิกเฉยไปเนี่ยผมว่ามันก็
อืม ครับ
น่าเสียดายที่เรามีโอกาสดำเนินการแล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็วันนี้มาเป็นกรรมการบริหารเนี่ย ก็อยากจะทำให้วงการตะกร้อเนี่ย มันกว้างขวางแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำให้นักกีฬาอดีตนักกีฬาผู้ฝึกสอนใครก็แล้วแต่ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมมากกว่านี้นะครับไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งให้ทุกคนได้มาแชร์กันอดีตนักกีฬาทีมชาติไปเป็นครูไปรับจ้างตรงนู้นตรงนี้มีความสามารถมีระเบียบวินัยที่ดีเนี่ยดึงเข้ามาทำงานนะครับแล้วก็สร้างประสบการณ์สร้างอีเวนต์ให้เขาเนี่ยเขาก็สามารถไปต่อยอดที่บ้านเกิดไปสอนเด็กไปสอนใครก็ได้ฮะไม่ต้องปั้นมาเป็นทีมชาติหรอกครับ
อืม ก็ ครับ อ่ะ อ่ะครับ
ปั้นให้เขา เล่นกีฬาเป็นรู้จักกีฬานะครับผมว่าแค่นี้บ้านเมืองเราเจริญเพราะผมเชื่อว่า
อ่ะ
กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติต่อไป
ครับผม
อันนี้ก็แค่อยากแค่นี้ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านผมเชื่อว่าทุกท่านมีประสบการณ์ มีการบริหารที่ดีอยู่แล้วผมก็ขอแนะนำเสนอในมุมที่ความเป็นนักกีฬามาก่อนแค่นั้นเองครับว่า
อ่ะ ครับผม
นักกีฬามันอยากเป็นยังไงครับ
อ่ะยังไง
โอเคครับ
แค่นั้นครับ
ก็ ขอบคุณท่าน พันตำรวจโทเสริมศักดิ์
ข้างหน้า
วรรณสืบท่านรองผู้กำกับนะครับสน.วังหลางครับอดีตนักกีฬาทีมชาติแต่ก็เป็นอย่างมากครับวันนี้ครับสำหรับข้อมูลทุกอย่างครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณพี่ช่วยครับขอบคุณพี่ดำครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับเช่นกันครับ
ครับครับผมครับ
สำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight นะครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมจุ้ยชุตติ้งครับแล้วก็พี่ดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ